สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minniemilk Zone นะคะ วันนี้เราจะมาที่อะไรนะคะ
เที่ยวที่ไหนเอ่ยไร่รัตนะ
ไร่รัตนะ
จังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัด อุบลราชธานีนะคะ ที่นี่นะคะเป็นคาเฟ่ผสมกับสวนสัตว์นะคะ
เข้าไปจะเป็นร้านกาแฟ ใช่ ใช่ ค่ะ
สวนสัตว์ค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ว่าก็จะมีประมาณนี้ค่ะ อันนี้ค่ะเป็นโซนที่
ร่มรื่นมาก
ร่มรื่นนะคะ เอาไว้สำหรับไปกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเอากาแฟมากินได้นะคะ
ๆ ไม่ใช่ ต้องสั่งที่ร้านเขาแล้วก็มานั่งทานได้นะลูกเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะเอากาแฟมากินอะไรอย่างเงี้ยแบบ
มีร้านไอติมด้วยตรงเนี้ย
ใช่ไอติมนะคะเราไม่ได้สั่งเพราะว่าเรากินป๊อปคอร์น
มีป๊อปคอร์นใช่ไหมเออ
อร่อยค่ะ
ร้านไอติมก็จะมีแบบใกล้ๆกับโซนของเล่นเด็กใช่ไหมลูก
แนะนำให้มานี่นะคะ ข้างบนนี้นะคะ
ใช่
คือสามารถขึ้นมานั่งได้มันเป็นแบบเขาเอารังผึ้งนะคะแบบไม่ใช่รังผึ้งอะมันเขาอาจจะเอารังผึ้งปลอมมาใส่
มาโชว์เหรอคะลูก
ใช่มาโชว์มันก็เป็นโต๊ะเป็นโต๊ะ
มาโชว์ เป็นตัว
นั่ง
หรอ
ถ้าเป็นรังผึ้งจริงอะมากินได้
ได้
หรอ <laughs> อันนี้เป็นด้านบนไม่น้องขึ้นไปดูวิวเนาะ
<laughs> หิวก็เปิดมา ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วด้านล่างจะเป็นอะไรนะลูก
สนามเด็กเล่นค่ะ
ใช่ไหมน้องมาวินเล่นกับพี่มิวใช่ไหมลูก
ภาษาอังกฤษมากเลยนะคะ
นี่ไงปู่กับย่า
ข้างล่างนะคะสวยมากๆเป็นบิวนะคะ
ใช่
นี่ค่ะ
นี่ไงใครเล่นอยู่เอ่ย
ไม่
น้องมาวินใช่ไหม สนุกไหมลูก
สนุกมากวิ
เล่นกับพี่มิวนะคะ
ไปขี่ม้าเลย เสร็จแล้วก็วิ่งวิ่งกลับ
เล่นกันสนุกมาก ขี่รถด้วยใช่ไหมลูก
อันนี้เป็นขี่รถนะคะหมุนติ้วให้เป็นรถจริงๆนะจ๊ะ
นี่กระต่ายกระต่าย ให้อาหารกระต่ายต่อ
ให้อ่านกระต่ายนะคะ
แล้วก็อะไร
แม่
แกะด้วยใช่ไหม ใช่ไหมลูกมาวิน
แกะแพะ
มัดละเท่าไหร่ ย่ามัดละเท่าไหร่ 10 บาทใช่ไหม
10 บาท
ใช่ใช่ไหม
ให้อาหารเสร็จแล้ว
10 บาท
เราก็จะเดินเข้าไปข้างใน ซึ่งมันเขียวขจีมากเลย
ใช่คือแบบ
นะ
ธรรมชาติตะโกนเลยอ่ะ
มีแบบเขียวขจีแล้วก็มีกวางข้างในใช่ไหม
ใช่
เราจะไปให้อาหารกวางนะคะเรา
ใช่
วางแบบแพะ
เดินไปนะคะ เดินข้ามสะพานไปปุ๊บเนาะ เราก็จะเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวานะคะ
ไปแล้วก็ข้ามสะพานไม้
มีปลา
ตรงนี้นะคะเขาจะปลูกต้นข้าวไว้หรือไม่ใช่ใช้ไว้ต้นข้าวหรือเปล่า
ใช่ไหม ปลูกข้าวใช่ใช่
ปลูกข้าวสวยมากเลยค่ะ
ข้าว
เขียวเลยเนาะ
เขียวชะอีเลย
เขียวขจี
เขียวชะอี
<laughs> มีต้นข้าวนะ เราจะข้ามกันไปนะคะ
มีต้นมะพร้าว
มะพร้าวมี1 ลูก
ด้วยค่ะ มะพร้าวมีหนึ่งลูกบางครั้งนี่มันลักกินไม่ได้นะ
เพราะมันเป็นของร้านมันกินไม่
นี่นะ
อันนี้นะคะเป็นตอนที่เราให้
ได้
ข้ามแล้ว
อาหารปลาเห็นเสร็จแล้วนะคะ
ข้ามแล้ว ข้ามแล้วค่ะ
ตรงนี้นะคะเป็นตรงที่พ่อแม่นะคะมา
นี่ไง
แล้วเราก็มาถ่ายรูปแชะ
น้องมิวกับคุณพ่อนะคะ แล้วก็
สวยไหมคะ
สวยมากเลย ร่มรื่นมากๆ ร่มรื่นมากเลย นี่พี่มินให้อาหารกวางถ่ายรูปกับกวางนะคะ
อันนี้เป็นกวาง
นี่ไงพี่มินเดินไปเนี่ย
สวยมากเลยค่ะตรงนี้
มันจะมีปลาด้วยเนาะลูกเนาะตรงนี้เนาะใช่ไหม แล้วก็มีนกเนี่ย เยอะเลยอ่ะ
มันนะคะน่าจะเป็นน้องเห็นป้ายนะคะ เขาบอกว่าเป็น นกอะไรวะ หางใหญ่ๆอะไรวะ
นกอะไรเขาไม่รู้ มันมีชื่อของมันอยู่ลูก
ไม่รู้ไปดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นโซนที่จะให้อาหารม้าได้นะคะ
ใช่ไหม มีม้าด้วยใช่ไหมลูก มาวินได้ให้ไหม
ใช่
มาวินได้ให้ด้วยนะ
ใช่
ม้านะคะใจดีนะ นี่นะคะ อ่านป้ายก่อนนะคะ ก่อนที่จะให้อาหารมา
ใช่ บางตัวให้ไม่ได้เขางดให้อาหาร
ใช่
นี่ไงดูนะ พี่มินให้อาหารมาละ
แล้วมันจะยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มให้พี่มินด้วย
<laughs>
ดูดิหมายิ้มให้พี่มิน ก็เป็นนกใช่ไหมลูก
อันนี้เป็นนกนะคะ
เป็นนกสีสวยมากเลย หลายๆสีเลยล่ะ
ค่ะ ถ้าใครนี่เป็นแบบที่ไม่ชอบเสียงดังนี่คือแบบโอ้ไม่นะ
เสียงนกดังเหรอคะลูก
นกทำแบบนี้เลย
แล้วต่อจะเป็นนกแก้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะนกแก้วน้องพี่แก้วมันพูดตันมันแบบ
ใช่
พูดอะไรไม่รู้อะ
นกแก้วเนาะ
ถ้าเป็นตามันจะเป็นในกลมๆ
สวยมากเลยค่ะ
ตากลมด้วยใช่ไหมลูกมันมีหลายสีนั่นน่ะ
ใช่ค่ะ
สีฟ้าฟ้าม่วงๆก็มีน่ะ
สีสายรุ้งด้วย
อันนี้สีเขียวเนาะ
<laughs> ตรงนี้นะคะเป็นนกอะไรนะ
หนูเห็นเนี่ย
อันนี้มีอยู่ในบ้านคุณยายด้วยนะคะ
อันนี้เป็นนกแก้วเหมือนกัน
อันนี้ให้อาหารม้ากันนะคะ กระป๋องละ20นะเป็นกล้วยใช่ไหมลูกใส่ไม้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะเป็นกล้วย ใช่ค่ะ ผู้ใหญ่5ขี่มานะคะ ผู้ใหญ่50เอ้ย ผู้ใหญ่70เด็ก 50
อันนี้น้องมิวจะไปขี่ม้า มาวินทำไมไม่ไปขี่อะลูก
ไม่กลัว
หนูกลัว อ๋อ เนี่ยขี่แบบพี่มิวได้นะ สนุกไหมพี่มิว
สนุกค่ะ แต่ตอนแรกก็ตื่นเต้นแบบกลัวมันพยศอะเนาะ
กลัวม้าพยศตื่นเต้นเหมือนกันใช่ไหม แต่ก็ไปได้
ใครๆก็ตื่นเต้นเนาะไม่เคยขี่อะเนาะ
ไม่เคยขี่เนาะ
ขี่แต่หมา
<laughs> ขี่แต่หมา หมาไม่เคย
หมาก็ก้มช่วยผมด้วยผมหนักอะ
อันนี้มิวก็จะเกรงๆนิดนึง
นี่นะคะเป็นมาเขา
แต่ก็
เป็นได้อยู่
ผ่านไปได้ด้วยดี สนุกด้วยเนาะลูกเนาะ
สนุกอยู่ แต่มันยังไม่กลัวแล้ว
เดี๋ยวครั้งต่อไปมาวินต้องไปขี่ด้วย
แต่งั้นก็ขอ
โอเคไหม เนาะ โอเคนะ นี่นะ พี่มิวจะขี่ม้าอย่างเร็วเลย คอยดูนะ คอยดูนะ
ดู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 
เร็วมาก จริงๆแล้วช้า แต่แม่ทำให้เร็วนะ
ช้า คือมันประมาณ10 นาที
ก็นาน
เขา
ดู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 
วนรอบละเท่าไหร่นะคะ
วนหลายรอบเหมือนกัน
รอบละ 50แต่ว่าเขาวนให้3 รอบ
ไม่หลายรอบเหมือนกัน 3-4 รอบเหมือนกัน
หลายรอบ 3-4 รอบ
คือเป็นขี่เป็นครั้งไงใช่ไหม ครั้งละ50 บาท อันนี้พี่มินให้อาหารกวาง แล้วกวางตัวนี้มันเขายาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราชอบแย่งมันชอบแย่งเพื่อน
ไปแย่งคนอื่นใช่ เนี่ยพี่มินบ่นอยู่เลยแย่งคนอื่นอยู่นั่นแหละ คนอื่นไม่ได้กินเลยใช่ไหม
แย่งเพื่อน ใช่เพื่อนเขาไม่ได้กิน
มันจะกินคนเดียว พี่มินก็บ่นว่าไอเนี่ยนิสัยไม่ดีแย่งเพื่อนนะ
นิสัยไม่ดีแย่ง
ไม่ควร
นี่มีอี
เพื่อน
เอาน้ำเปล่านะคะ
กัวน่าด้วย ดูดิ
อีกัวน่าสีส้ม
สีส้ม
สีส้ม
2 ตัว
orange
โอเว่น
เลยอ่ะ
นี่นะคะเป็นอีกัวน่าที่หน้าเหมือนกิ้งก่าสุดๆโรงเรียนมันก็มีนะอีกัวน่า สีเหลือง
เสร็จแล้ว
นก
อันนี้นะคะ
เสร็จแล้วเราก็จะเดินออกตรงทางออกแล้วใช่ไหมลูก
เราจะไปดูอะไรไม่รู้
ใช
ใช่ค่ะ
่
แม่น้องเห็นบรรยากาศดีแม่น้องเลยไปถ่ายรูปเนี่ยตรงเนี้ยบรรยากาศดีมาก
ใช่ค่ะสวยมากค่ะ
คือมันน่านั่งเล่นน่ะ มันเดินได้ทั่วถึงกันเลยเนอะลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อันนี้ก็ขึ้นไปดูข้างบนบรรยากาศนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
น่านั่งเล่นมาก นั่งรอเด็กๆให้อาหารกวางอะไรอย่างเงี้ย พ่อแม่ก็สามารถนั่งได้
ใครที่เบื่อนะคะ สนใจจะไปนั่งกินคาเฟ่รอก็ได้นะคะ
ใช่ เสร็จแล้วมันเป็นทางออกใช่ไหม เราจะเดินไปดูบัวใช่ไหมลูก
ใช่ ใช
ใช่ค่ะ แต่ว่า
่
บัวกระด้ง
น้องมานี่ไม่เบื่อเลยแบบวิ่งเล่นตลอดเวลาเลยค่ะ
เป็นบัวกระด้งใช่ไหมคะเนี่ย
ใช
ใช่ค่ะ
่
ใหญ่มากเลยใช่ไหมลูก
วัวกระด้งใหญ่มาก
ใช่ ยาก
ไม่ใช่ว่ามันคือกระด้งที่เอามาติดกับข้าวไม่ใช่เนาะ
เนี่ย สีเขียวเลย เสร็จแล้ว เดินดูบัวเสร็จแล้วหนูจะไปทำอะไรต่อลูก
เรานะคะก็จะไป
ให้อาหารปลาหรือเปล่า
ให้อาหารปลา
ให้อาหารปลา
ปลาตัวใหญ่ไหม
นะคะ ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่เท่าเล็ดที่บ้านเราเลย
หรอ ตัวใหญ่แต่มันไม่ค่อยเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ไงให้อาหารปลาใช่ไหมคะ หนูให้อยู่เนี่ยเนาะ ให้อาหารเสร็จแล้ว ก็ต้องเป็นยังไง
ก็ต้องไปล้างมือสิคะ
มันมีที่ล้างมือต่อด้วยนะคะ ตรงเนี้ย แต่ว่าเนี่ยน้องเขาให้อาหารปลาอยู่
เรานะคะต้องล้างมือเสร็จก่อนห้ามไปกินก่อนเด็ดขาดไม่งั้นอาจจะมีเชื้อโรคได้นะคะ
นี่ไง ใกล้เสร็จแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวก็จะไปล้างมือกันใช่ไหมลูก
ใช
ค่ะ
่
เนี่ยค่ะ ให้อาหารเสร็จล้างมือ แล้วก็จะเป็นทางออกใช่ไหมคะ
เอามือ
ใช่
ใช
ก่อน
ค่ะ
่
ทางออกนี่เลยนะคะ
ก่อนออกก็เล่นนิดหน่อย <laughs> ไม่นิดหน่อยนะคะเหงื่อสาดเลย
เนี่ยค่ะนี่เป็นทางออกเนาะ ก็จะออกไปตรงสนามเด็กเล่นใช่ไหมลูก
ใช่
นี่ก็คือจะเสร็จละ เราได้เดินทัวร์เรียบร้อยแล้วที่ไร่รัตนาคาเฟ่
จบแล้ว